วิลเลียม ซาลิบาลุ้นลงตัวจริงให้กับทัพฝรั่งเศสครับในการลุยศึกฟุตบอลยูโรนัดแรกคืนนี้ครับสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับคลิปนี้พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลยูโรกันหน่อยครับและแน่นอนครับนะฮะเราเป็นสาวกเดอะกันเนอร์ครับเราก็ต้องพูดคุยถึงนักเตะอาร์เซนอลที่ลุยในยูโรคราวนี้หน่อยครับวิลเลียม ซาลิบาครับเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของ Premierleague นะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับอาร์เซนอลในหลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดเนี่ยโอ้โหเรียกว่าพาอาร์เซนอลเก็บคลีนชีทจนทำให้ดาบิดรายาเนี่ยได้ถุงมือทองคำเลยทีเดียวนะครับก็เลยทำให้ชื่อของวิลเลียม ซาลิบาเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาในช่วงหลังครับและในการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีครับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็เรียกวิลเลียม ซาลิบาเนี่ยไปติดทีมด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันครับดิดิเย่เดชองครับกุนซือของทัพตาไก่เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีมี สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในใจแล้วนะครับซึ่งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิลเลียม ซาลิบานะครับแล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าซาลิบาเนี่ยนะมีเรียกว่า มีมีความแข็งแกร่งแหละมีความเก่งมีความเจ๋งแหละนะครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ตัวจริงของเขา แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับคือตอนนี้ครับทางด้านดิดิเย่เดชองครับกุนซือของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงวิลเลียม ซาลิบาที่แตกต่างออกไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ชื่นชมซาลิบาครับว่าเป็นดาวรุ่งที่เรียกว่ามีพรสวรรค์มีความมั่นอกมั่นใจนะครับแล้วก็แต่ว่าเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับซาลิบ้ายังจะต้องเติมอีกหน่อยยังต้องมีความมีสร้างความคุ้นเคยกับทีมต้องรู้จักระบบทีมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ถึงจะทำให้เขาเนี่ยเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงได้นะครับคือปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ทางด้านของโคนาเต้เนี่ยเป็นตัวหลักคู่กับทางด้านของอุปาเมกาโน่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟที่แข็งแกร่งอยู่แล้วด้วยนะครับสองคนนี้ก็เรียกว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าซาลิบ้าเองเนี่ยก็ผลงานยอดเยี่ยมให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่ผ่านมาจนพาทีมเนี่ยเรียกว่าลุ้นแชมป์กับ แมนซิตี้จนถึงโค้งสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ได้รองแชมป์นะครับในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษนะครับแต่ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับสถานการณ์ของวิลเลียม ซาลิบาดูจะดูดีขึ้นนะครับในในเรื่องของทัพทีมชาติฝรั่งเศสครับมันก็เลยมีหลายสื่อเนี่ยคาดการณ์กันว่าดิดิเย่เดชองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจใช้วิลเลียม ซาลิบาเนี่ยมาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ประกอบกับที่ดิดิเย่เดชองเนี่ยนะครับอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี เก้าสิบแปดเนี่ยนะครับก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าวิลเลียม ซาลิบาเนี่ยเป็นกองหลังที่ดีที่สุดใน Premierleague ผมต้องการทำให้ให้ให้เขาเนี่ยทำผลงานได้ดีให้กับทีมชาติให้เหมือนกับที่เขาเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับการจับคู่กับกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยในใน ในสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยอดเยี่ยมมากแต่กับทีมชาติเนี่ยเหมือนกับเขายังไม่ได้มีเวลาเล่นกับเพื่อนมากพอนะครับแต่ว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะมาลุยในเรื่องของยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการเก็บตัวต่างๆนานาและก็รวมไปถึงการได้เป็นสตาร์ตตัวจริงในเกมกับออสเตรียเนี่ยทำให้ทางด้านของดีดีเยเดชองเนี่ยได้เห็นแล้วว่าซาลิบาของแท้นั่นเองนะครับนะฮะแต่รวมไปถึงคิริยันเอ็มบัปเป้ครับเอ่อเรียกว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกันนะครับซาลิบากับเอ็มบัปเป้เนี่ยเคยอยู่ในอะคาเดมี่ตอนเป็นเยาวชน ที่เดียวกันนะครับคือที่ของคุณพ่อของเอ็มบัปเป้นะเอออันนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับพูดถึงเอ็มบัปเป้พูดถึงซาลิบาแบบนี้ครับบอกว่าผมรู้จักเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับพ่อของผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นโค้ชให้กับพวกเราสองคนเราเติบโตมาด้วยกันเรียนในที่เดียวกันเรียนประถมใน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 โรงเรียนเดียวกันนะครับผมเคยเล่นฟุตบอลกับเขานะครับเขาเนี่ยเขาเด็กกว่าผมสามปีและผมก็เปิดใจให้เขามาเล่นด้วยครับและเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนั่นเองนะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ท่านประธานเป้เนี่ยนะครับก็เคยเล่นกับซาลิบ้านะครับแล้วก็คุณพ่อของเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นโค้ชให้กับทั้งคู่แต่ก่อนซาลิบ้าเนี่ยเคยเล่นกองหน้าเลยนะนะครับเวลาขึ้นมาเติมเกมมันยิงเนี่ยมันถึงยิงคมมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนอพอเริ่มโตขึ้นเนี่ยก็ชอบการเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟมากกว่านะครับก็เลยมีทั้งความคล่องแคล่วมีทั้งความ speed ความไวแล้วก็มี sense ของกองหลังที่จะประกบกองหน้าได้เพราะว่าเขาเขาเคยเล่นกองหน้ามาก่อนเขาเลยรู้ว่าเฮ้ยศูนย์หน้าคิดอะไรยังไงนะครับก็เลยสามารถที่จะสกัดปัดป้องเอาไว้ได้หลายต่อหลายครั้งแบบที่เราเห็นในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองครับ มาลุ้นกันว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นจริงคืนนี้ฝรั่งเศสเจอกับออสเตรเลียตีสองซาลิบาจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ